ครับ สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Beenas นะครับ คลิปนี้จะพามาชมกล้องเหมือนกันรีวิวเหมือนเดิมครับ รีวิวกล้องตัว pan tilt zoom ของทางค่าย Dahua นะครับ เขาเพิ่งออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ มีฟังก์ชันน่าสนใจหลายตัวเลย ก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนี้ครับ เจ้ากล้องตัวนี้ก็เป็นของทางแบรนด์ Dahua นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น DHSD5A432XA-HNR นะครับ กล้องที่มีความละเอียดอยู่ที่ 4 เมกะพิกเซลนะครับ ขนาดของเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1/2.8 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเซ็นเซอร์ตัวใหญ่เลยให้ภาพที่ดีนะครับ ต่อไปตัวเลนส์นั่งตัวเลนส์ทำงานอยู่ที่ 32x ครับ ความสามารถในการซูม สามารถ stream ภาพ 30 frame rate เลยนะ ก็คือภาพจะเนียน smooth มาก สังเกตได้จากภาพที่ในจอเนี่ยค่อนข้าง smooth ไม่กระตุกเลยเหมือนจริงนะครับ IR ไปได้ไกลถึง 150 เมตรนะครับ มีระบบ Deep Learning เรื่อง Auto Tracking ให้ด้วย มีเรื่อง Perimeter ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูอีกทีนึง มีระบบ SMD Plus นะครับ มีรองรับ PoE Plus ด้วย ก็คือไม่ต้องเดินสายไฟ power ให้มันนะครับ ก็ใช้สายแซนเส้นเดียวไปได้เลยนะครับ เรื่องของกันน้ำการกระแทกมาก กันน้ำก็อยู่ที่ IP67 ครับ แล้วการกระแทกก็ที่ IK10 นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วยังทำตัว Face Detection ได้ด้วยนะครับ โอเค เล่าคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวฟังก์ชันต่างๆ เราไปลองเล่นกันดูนะครับ ตัวดีไซน์ของกล้องตัวนี้เนี่ย Dahua เขาดีไซน์เป็นแบบใหม่ด้วยนะ ก็คือจะเห็นได้จากดีไซน์ที่จะ insert ขึ้นตรงนี้เลยก็ว่าตัวรูปแบบเลนส์เนี่ยทำให้แบบเรามองและสังเกตได้ยากมากเลยนะครับว่าตัวเลนส์อยู่ตรงไหนของไอตัวสีดำๆของเขานะครับ เพราะว่าเขาจะทำเป็นทรงกลม เวลามันหมุนไปหมุนมาเนี่ยเรายังสังเกตได้ยากเลยว่าตัวเลนส์มันอยู่ตรงไหนนะครับ อีกอย่างนึงข้อดีอีกอย่างนึงที่เขาปรับปรุงมาคือตอนหมุนเนี่ยเสียงจะค่อนข้างเงียบมาก ตรงนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับการเข้าไปใช้ในงาน indoor ครับเป็นอาคารสนามบินอาคารที่ทำการต่างๆนะครับตอนนี้เวลาหมุนเวลามองหาไปมอนิเตอร์จุดต่างๆเนี่ยจะทำให้เงียบมากแล้วทำคนที่โดนมอนิเตอร์อยู่ไม่ทันรู้ตัวนะครับ อย่างเช่นลุงคนนี้นะครับเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาโดนเราถ่ายอยู่นะครับ อีกอย่างคือขนาดที่เล็กลงมากนะครับถ้าเทียบจากรุ่นเดิมๆนะครับ จบเรื่องงานดีไซน์ประมาณนี้ เดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยจะพาไปชมพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นฟังก์ชันเรื่องการซูมของเขานะครับ Optical Zoom ก็ตัวนี้สเปคอยู่ที่ 32x นะ ก็คือจะลองซูมดูว่ามันจะได้สักแค่ไหน ในภาพเนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นลานจอดรถกว้างๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองซูมไปดูผมได้วางแผนป้ายไว้แล้วล่ะ ลองซูมดูว่ามันไปได้แค่ไหน ผมก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ซูมเฉพาะที่เลย ถ้ากดลากมาเป็นกรอบสีแดง ตัวกล้องรู้แล้วนะครับ แล้วคำสั่งมันก็จะซูมเข้าไป นี่ซูมที่ 5x ใช่ไหมครับ ผมก็จะซูมไปอีก 32x เป็นยังไง นี่เป็นไงครับ จากกระดาษเมื่อกี้เราอ่านไม่ออกเลยอะไรเงี้ย นี่ 32x อ่านได้ชัดเจนเห็นกระดาษ Beenas นะครับ รักคนอ่านนะ ในภาพเนี่ยจะเห็นวงกลมไอ้สี่เหลี่ยมต่างๆสีต่างๆเนี่ยนะฮะมันนี่คือการทำงานของระบบ SMD นะครับ ก็คือจะสังเกตว่าถ้ามัน detect เป็นรถเนี่ยรถยนต์เนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นกรอบสีเหลือง นะครับส่วนถ้าเป็นคนเนี่ยเห็นไหมสีฟ้าชัดเจนอันนี้ดียังไงดีตอนที่ว่าสมมุติถ้าเรามอนิเตอร์อยู่แล้วเราอยากจะรู้ว่ามีอะไรเข้ามาในภาพบ้างเรากวาดสายตาแป๊บเดียวเรารู้เลยว่ามีรถเข้ามานะครับเป็นกรอบสีเหลืองหรือถ้าเป็นคนเนี่ยก็จะเห็นเป็นกรอบสีฟ้านะครับก็จะช่วยทำให้คนที่นั่งมอนิเตอร์อยู่ตรงนั้นเนี่ยทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นลดความผิดพลาดได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็นี่คือข้อดีของทางระบบนี้ ในส่วนต่อไปเป็นเรื่องภาพ starlight เรื่องภาพงานกลางคืนเนี่ยก็เดี๋ยว ผมจัดภาพไว้ในมุมแถวๆนี้แหละเราจะแทรกภาพให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันภาพกลางคืนที่ได้มาเนี่ยมันจะดีแค่ไหนยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชม โอเคครับที่จะนำเสนอต่อไปเป็นเรื่องระบบ PFA นะ PFA คืออะไรคือการที่เราซูมเข้าไปแล้วเนี่ยตัวกล้องเนี่ยหาโฟกัสให้ไปด้วยในตัวนะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูณตอนนี้ผมเปิดระบบตัว PFA อยู่นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วให้ดูความแตกต่างนะครับผมจะลองซูมไปที่หนึ่ง เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะผมซูมสุดแล้วนะ 32x เนี่ยจะสังเกตว่าเราสามารถอ่านในพวกป้ายโฆษณารถกระบะรับจ้างเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลยใช้เวลาไม่กี่วิเราภาพก็ชัดขึ้นมาแล้วทีนี้ผมจะลองกลับมาอีกเหมือนเดิม ทีนี้ผมจะไปปิดฟังก์ชันตัว PFA นี่นะ โอเค กลับมาซูมใหม่ครับนี่ไปแล้วครับ ค่อยๆซูมเข้าไปครับปึ๊บแน่สังเกตไหมฮะเบลอขึ้นมาเลย นะฮะกว่าจะชัดขึ้นมานะครับจะสังเกตว่ามันจะมีจังหวะที่เบลออยู่ตรงนี้มาดูตรงส่วนรายละเอียดของใบหน้าที่เขาจับได้นะครับเขาก็อธิบายเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าใบหน้าเนี่ยที่เขาจับได้เนี่ยเป็นเพศอะไรเป็นเพศชายนะครับอายุประมาณเท่าไหร่อายุประมาณ teenager วัยรุ่นหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ expression ก็แปลว่าอารมณ์ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็เป็นอารมณ์ calm อยู่แบบว่าก็ยังสงบอยู่รวมถึงทั้งเขายัง detect แว่นตาเขาใส่ไหมแว่นตาต่อไปตัว mouth mask นะครับตัวหน้ากากใส่ไหมด้วยนะครับหมายถึงว่าถ้าเราเป็นเรื่องโควิดเราเรื่องอยากจะควบคุมเรื่องหน้ากากอะไรเงี้ยเขาก็บอกได้ด้วยนะว่าใส่หน้ากากไหมสุดท้ายเขาก็บอกด้วยว่ามีหนวดมีเคราไหมนะครับ beard อะไรประมาณนี้ครับก็จะมาสรุปว่าฟังก์ชันที่เป็น face detection ของทาง Dahua เนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งมากถึงขั้นว่ากำหนดอายุได้เลยว่าเท่าไหร่เป็นเพศอะไรหรือว่าอารมณ์ของเราเป็นอะไรณตอนนั้นนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวสำหรับคนที่จะต้องมีไปประยุกต์ใช้กับอะไรต่างๆนะครับก็น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับฟังก์ชันตัวนี้ฟังก์ชันต่อไปครับฟังก์ชันตัว Auto Tracking นะครับก็จะใช้ในตอนกรณีแบบว่าผมเป็นแอดมินดูแลมอนิเตอร์อยู่เงี้ยถ้าเราอยากจะสงสัยจุดจุดนี้มันทำงานยังไงจุดจุดนี้มันมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่อะไรเงี้ยครับอยากจะซูมเข้าไปให้กล้องซูมเข้าไปโดยอัตโนมัติเลยเนี่ยทำได้ไหมตัวนี้ทำให้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราทำไงเดี๋ยวลองดูในคลิปต่อไปนี้ครับ อย่างตรงนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า มีถือป้ายอยู่ผมอยากจะซูมดูเขาถืออะไรอยู่ในมือนะฮะสมมุติจะเป็นป้ายนะครับผมจะลองซูมเข้าไปดูให้กล้องตัวซ่องมันซูมตัวมันเข้าไปดู นี่ฮะ เขาก็จะตามติด tracking ไปเลยนะฮะจนไปถึงเข้าไปในตัวบ้าน โอเคก็จะทำงานประมาณนี้นะครับอารมณ์ประมาณนี้ก็เดี๋ยวลอง ไปประยุกต์ใช้ดูอีกทีที่หน้างานนะครับว่าพอใช้อะไรได้บ้าง นั่นนี่นู่นอยากจะลองซูมดูให้มันซูมอัตโนมัติก็ทำได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปตามตัว part ต่อไปครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะมาตอนนี้เดี๋ยวจะมาโชว์ตัวฟังก์ชันที่เป็น perimeter นะครับก็คือตัววิเคราะห์ภาพขั้นสูงสุดของทาง Dahua เขาเนี่ยอย่างภาพที่ตัวอย่างที่ท่านเห็นจากในจอนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยทำการตีกรอบสีน้ำเงินไว้นะครับก็จำลองว่าเหมือนเป็นบ้านท่านเนาะหน้าบ้านท่านเนี่ยท่านไม่อยากให้ใครมาเกะกะหน้าบ้านมายืนด้อมๆมองหน้าบ้านท่านนานๆอะไรเงี้ยผมก็เลยกำหนดกฎว่าถ้ามีบุคคลหรือมีวัตถุที่เข้ามาอยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยจะให้ตัวกล้องเนี่ยซูมเข้าไปว่าดูพฤติกรรมเขาว่าเขาทำอะไรอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำภาพจำลองให้ดูมันจะทำงานยังไงของจริงนะครับเดี๋ยวลองดูต่อไปครับ โอเค เรามาสรุปกันครับ ก็กับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ กล้องของทาง Dahua นะ เป็นกล้องแบบ pan tilt zoom กล้องหมุนดูได้นี่แหละนะครับ ก็ชื่อรุ่นก็ DH SD5A432XA-HNR นะครับ สรุปก็คือเป็นกล้องที่เป็น pan tilt zoom แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 4 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ตัวเลนส์สามารถซูมได้อย่างไกลเลยที่อยากเห็นในภาพนะก็คือ 32x นะครับ ไปได้ไกลมากๆ มีฟังก์ชันที่เป็น Starlight ให้ด้วยก็คือภาพกลางคืนเนี่ยสวยงามนะครับ IR ไปถึง 150 เมตร งาน outdoor งานไกลๆที่พื้นที่กว้างๆไปถึงครับ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันที่เป็นระบบ AI ของเขาชื่อว่า WizSense นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทำฟังก์ชันพวกพารามิเตอร์ได้ เช่นที่ผมนำเสนอไปก็จะเป็นตีกรอบนะครับ แล้วมีคนเข้าไปอยู่ในกรอบก็เปรียบเสมือนว่าท่านมุดถ้ากรอบก็คือกรอบหน้าบ้านท่านอะไรเงี้ย มีคนมาด้อมๆมองหน้าบ้านท่านให้ตัวกล้องทำอะไรนะครับ อย่างในภาพที่ผมสาธิตเนี่ยก็จะเป็นซูมเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรนะครับ เขาด้อมๆมองๆในหน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถปรับประยุกต์ต่อได้ หรือฟังก์ชันที่ดีๆเลยตัว PFA นะครับ คือไอ้ฟังก์ชันเนี่ยเวลาเราซูมเข้าไปเนี่ยตัวกล้องก็จะปรับโฟกัสตามไปด้วยทำให้ภาพจังหวะที่ซูมไปเนี่ยคมชัดอยู่ตลอดเวลาใช้งานได้ตลอดเวลานะครับตัวนี้ก็ดีมากนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีระบบตัว SMD Plus นะครับ ช่วยจำแนกคนหรือรถหรือวัตถุต่างๆในภาพอ่ะให้เราด้วยว่าอ่ะมันเจอรถนะ เจอคนนะ เจอจักรยานเจอมอเตอร์ไซค์นะ ตัวนี้ก็ดีครับ สามารถช่วยเหลือเราได้เยอะเลย มี Wide Dynamic Range ให้ด้วยนะครับสำหรับงานที่มันเป็นกลางแจ้งแล้วเจอที่แสงจัดๆนะครับ แล้วก็พวก Auto-Tracking อย่างที่เห็นเมื่อกี้กล้องซูมไปซูมมาหาคนโดยอัตโนมัติเลยกล้องมัน pan ตามคนเนี่ยก็ดีมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้กล้องประมาณนี้อยากได้ solution ประมาณนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ Beenas ของเรานะครับ LINE แอดนะครับ @Beenas เบอร์โทรนะครับถ้ามันไม่สะดวกก็จะโทรมาก็ได้ครับ ต่อไปช่องทางติดต่อครับ Facebook เป็น beenas.net นะครับฝากกดไลค์ให้กันด้วย ช่อง YouTube ของเราก็ชื่อช่อง Beenas Official นะครับ ก็จะมีคลิปอย่างที่ท่านเห็นมาเรื่อยๆ เป็นกล้องบ้างเป็นอะไรบ้าง ให้ท่านติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วย วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ